ครับสวัสดีครับผมพี่นัทนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาทดสอบรถจากค่าย ดับเบิลยู อี รหัสของเขาคือ ห้าสองห้าขีดศูนย์สาม นะครับ เป็นรถดั้มนะครับขนาดของเขาอยู่ที่สเกลหนึ่งต่อยี่สิบ อาร์ ที อาร์ พร้อมเล่นนะครับคือมีแบตเตอรี่ชาร์จให้มีรีโมทคอนโทรลให้นะครับหน้าตารีโมทเขาประมาณนี้นี่นะครับ นี่เป็นสไตล์ของโรงงาน ดับเบิลยู อี ครับ ดับเบิลยู อี เรื่องเด่นของเขาคือเรื่องของรถที่เป็นรถของแนวก่อสร้างนะครับในตลาดของเราเนี่ยปัจจุบันนี้ที่เห็นเห็นอยู่จะมีสองค่ายที่ทำออกมาคือของคูน่านะครับแล้วก็ ดับเบิลยู อี ที่ทำเกี่ยวกับรถแนวก่อสร้างออกมาผมบอกเลย สองโรงงานนี้ มีจุดดีจุดด้อยต่างกันนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสผมจะทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูนะว่าแต่ละโรงงานต่างกันยังไงนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของที่เป็นของ ดับเบิลยู อี ก่อนนะครับโอเคจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยเรื่องลิขสิทธิ์นะครับหน้า ครับไปดูนี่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 โลโก้ชัดๆนะครับ แล้วก็เรื่องของสเกลนะครับผมว่าเขาเขาออกแบบมาสวยเนื้อพลาสติกดีนะครับเรื่องของแบตเตอรี่ที่เขาให้มาผมว่าถึงจะเป็น เอ็น ไอ ซี ดี แต่ผมลอง test แล้วเนี่ยมันก็วิ่งได้นานพอสมควรนะครับแล้วเรื่องของ detail รายละเอียดนะครับมาใกล้ๆนิดนึงนะครับเขาใส่ใจถึงขนาดที่ว่า หูนะครับปกติเนี่ย ถ้าเป็นพลาสติกแข็ง เวลาเราไปเล่นชนนะครับผมบอกเลยว่าหักตัวนี้เขาให้เป็นยางนิ่มๆมาผมว่าเขาเขาเจ๋งอ่ะเขาคิดคิดมาได้ดีนะครับในในส่วนของมิติตรงนี้นะครับแล้วเรื่องของเสียงนะครับเสียงเขาก็มีมาให้ระบบแตรนะครับ อ่าใช้ได้ไหมล่ะ แล้วก็โหมดของโหมด auto ตัวนี้เดี๋ยวผมกดกดแล้วทำงานให้ดูนะครับเรื่องของ dump นะครับ นี่ ก็สั่งขึ้นสั่งลงยกนิดเดียวหรือยกทั้งหมดก็ได้อ่ะผมยกทั้งหมดให้ดู นี่ยกทั้งหมดแล้วตัดการทำงานนะครับ ไม่ใช่เป็นวนๆเป็น loop นะครับลงก็คือตรงนี้อ่าปุ่มเขาชัดเจนในเรื่องของขึ้นและลงนะครับขึ้น ลง นะครับรัศมีการ control ไปไปลองดู นะครับ อ่าบีบแตรไปด้วยนะครับ นะ ดูให้ดูงานเขาวิ่ง อย่างเหมือนน่ะ ถอยหลังนะครับ วิ่งไปด้วยดัมไปด้วยก็ได้อ่ะดัมโชว์ให้ดูเลยแล้วกัน เอาลง นะครับ นี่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 งานเขา นะ เรื่องของไฟหน้าที่เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับอ่าดูกันชัดๆนะครับบางทีอ่าเขาล่มนิดนึงนะครับไฟหน้า มี แอล อี ดี อยู่ในส่วนของไฟหลังนะครับไฟหลังเขาก็มีด้วยนะครับรุ่นนี้เขาเขาให้มาเรียบร้อยอยู่พอสมควรนะครับ อ่ายกขึ้น ไฟหลังเขาก็มีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบวิ่งกัน อ่ามาลองในคำสั่งของ Auto Mode นะครับ ปุ่มนี้นะครับ Auto Mode ไม่ได้บังคับนะ เล่นเอง